คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ นะครับพี่นางของเรานะครับ ตอนนี้ก็ ไม่รู้จะได้นอนบ้างหรือยังเนาะกรีดยางด้วยนี่
ตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะเมื่อคืนยังไม่ได้นอน
อ๋อ
ก็นอนตื่นเที่ยงคืนพอๆกันกับครูนั่นแหละ
ได้ฝันไหมเนี่ย
ฝันฝันครึ่งคืน
ฟังฝันครึ่งคืน <laughs> มีฝันครึ่งคืนด้วย
ฝันครึ่งคืนอีกครึ่งอีกครึ่งหนึ่งไม่ได้ฝัน
อ๋อหมดแต่หลับ
มัวแต่หลับ
อ่ะโอเคโค้งสุดท้ายแล้วนะพี่นางเลขก็ไม่รู้จะยังไงถูกไม่ถูกมาจะว่ากันแล้วเพราะว่า
ก็
ช่วงนี้ก็งานเยอะเนาะ
งานเยอะ บอกกับว่าเรา
อืม
ไหว้เอาอัญเชิญหลวงปู่มาด้วยเลขทะเบียนรถมั่งอะไรมั่งไม่รู้จะมาเลขไหนเลขเยอะ
จ้ะ ก็เลยเลขมันจะเยอะ
เลขเยอะก็จะสับสนแล้วทีนี้
อืมก็ฝาก เอฟ ซี ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
จ้ะ
เลขค่อนข้างจะเยอะชอบตัวไหนก็จัด
เลข ค่ะ ก็เอาเลยเนาะครูเนาะ
จ้าเอาเล่าความฝันก่อนนิดนึง
ไม่อันนี้บอกเลขไปเลย
เอาบอกเลขไปเลยบอกอุ้ยคือไวแต่ อ่าบอกเลขไปเลยก็ได้
ก็รอบแรกที่เราฝันเห็นปู่คำแสน ที่ว่าฝันเห็นปู่ที่ที่เขามาขุดดินมาดูที่เขาขุดดินนะจิกได้นะ
จ้า จิกได้ขุดดิน
ก็มีพี่แจงด้วยแหละเลยตีเลขไว้สี่แปดเจ็ด
สี่แปดเจ็ด
อันนี้ที่ฝันเห็นเด็กเขาเข้าไปในบ้านเก้าคน
เก้าคน
พี่แนงอุ้มหนึ่งคนก็เลยตีไว้เก้าห้าหนึ่งอันนี้เลขรอบแรกที่เราให้ไป
รอบแรกอ๋อ
ก็หลังจากนั้นก็ ก็ว่าไม่ฝันเนาะครู จนได้หลวงปู่มา
อืม
โอ้ก่อนจะก่อนจะเอาหลวงปู่มาฝันว่าตัวเองได้เข้าไปในถ้ำ
ข้างในถ้ำด้วย
อืมฝันฝันเข้าไปเข้าไปในถ้ำก็กลัวจะมีศูนย์ก็เลยตีไว้สามศูนย์หรือว่าสองศูนย์อันนี้ให้ห้อยเอานะให้
อ๋อ จ้ะ
เอฟ ซี ห้อยเอาถ้ามีศูนย์
ห้อย โอ้ห้อยเป็นสองศูนย์สามศูนย์
จ้ะเพราะว่าเข้าไปในสามคน เข้าไปสามคนแต่ว่า
อืม
เข้าไปในรูในลึกอะสองคนกับพี่แนง
อืม
จ้ะ เนี่ย แล้วทีนี้ก็ไม่ฝันเลยที่ที่ครูมาว่าฝันไหมฝันไหมคือซ้ำๆซ้ำๆไงกลัวเลข เลขนี้มันออกไงก็เลยเอามาให้ดูอีก
ครับ
จ้ะแล้วทีนี้ก็จนอัญเชิญหลวงปู่มาเมื่อวันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสี่ก็เป็นวันพระก็ฝันฝันว่ามีผู้หญิงเขาเดินเข้าไปในในห้อง สี่คนอีก
สี่คนอีก
เป็นผู้หญิงโจงกระเบนเป็นคนสมัยก่อนสมัยเก่า หนึ่งสมัยจ้านะ
ไม่จ้ะสมัยเก่า
จ้ะ
อ๋อ
ทีนี้กีเดินไปเดินไปเขาก็ไปนอนกับพี่นางเขาบอกว่าเราเป็นพี่น้องกันนะ
อืม
เราเป็นพี่น้องกันเป็นนักรบเป็นนักรบเก่าด้วยกันเป็นนักรบหญิงด้วยกันเขาว่างี้
อื ม
แล้วเขาก็ พาออกมาพาออกมากราบหลวงปู่กินาโมสัมเปียนะแต่ แต่เป็นที่ช่างจอดรถนะกราบนั่งกราบตรงนั้น
เป็นปู่เป็นปู่อะไรเป็นปู่
เป็นปู่สวงเขาพามากราบปู่สวง
ผมเห็นเห็นหลวงปู่สวงเลยป่ะ
ในฝันน่ะไม่เห็นหลวงปู่สวงแต่ในความฝันเขาบอกว่าเขาจะพามากราบปู่กี่พาเรามากราบ
อ๋อจะพามากราบหลวงปู่อืม
จ้ะในความฝันเขาพาพาเรามากราบเราไม่ได้พาเขานะเขาเป็นคนพาเรามากราบ
ครับ ครับ ครับ
จ้ะแล้วก็ ตอนมองมาไม่เห็นกระท่อมไม่เห็นปู่แต่ว่าเห็นเป็นแบบไฟเชื่อมอะที่เขาสะเก็ดไฟอะกระเด็นใส่
อืม
ตรงนู้นก็ใช่มองมองเป็นสะเก็ดไฟกระเด็นใส่เรานั่งอยู่ข้างล่างตรงที่ช่างจอดรถอะครู
ครับ อ๋อ
ก็ตีเลขไว้นั่นแหละ สามแปดสัมเปียกับสามแปด
สัมเปียสามแปด
สามเจ็ดนี้ตรงเป็นเลขรถช่างที่เขาจอดเราไปนั่งตรงนั้นไง กลัวรถช่างเพราะว่าเรามองเห็นเป็นสะเก็ดไฟอ่ะครู
อ๋อ ช่างก็คือสามเจ็ด
อันนี้ให้ทะเบียนรถเขาไม่รู้ว่าเจ็ดสามหรือสามเจ็ด
ครับอ๋อ
จ้ะเป็นทะเบียนรถเขาแล้วก็ ก็เมื่อคืนก็ฝันนั่นแหละเมื่อคืนก็ว่าฝันดีก่อนครูจะมาก็ว่าครูไม่มีเลขให้ก็บอกปู่ว่าปู่ช่วยย้ำให้หน่อยว่าตัวไหน ก็ฝันว่า เขาจะให้เราอะเป็นนางรำผลิสมปวดละอ้อนะ
อ๋อใส่ชุด
ใส่ชุด
ผ้าถุง
ผ้าถุงสวยสมปวด
ร
รำ แต่แต่ทีเนี้ยคือเราน่ะไปทำตะขอเขาหลุดเกาะกี้นะ
ำอ๋อหลุด
ไปทำของเขาหลุดเราก็เลยตีเลขไว้เก้าหกเกาะกับเก้ากลัวมันมีเก้าบ่
เกาะหลุดตะเกาะหลุด
มันตก
ตกเลยใช่ไหม
ก็เลยไม่ได้รำกับเขา
ผ้าถุงสวยๆหลุด
ได้สะผ้าถุงไม่หลุดถือไว้อยู่ครู
อ๋อ อ๋อแต่ว่า
แต่ว่าไม่ได้รำ
อ๋อ ไม่ได้ดำอ๋อเพราะว่า
ไม่ได้รำคือคือเขาอะจะรำพาเราไปรำด้วยเขาให้ผ้าถุงสวยมากกิตัดผ้าถุงอะไรให้หมดแล้วแล้วทีนี้เขาให้ลอง
อืม
เขาให้ลองแล้วทีนี้เราไปทำไปทำตะขอเขาหลุด ก็เลยตีไว้เก้าหก
เก้าหก
จ้ะเกาะกับเก้า
อืม
แต่อันนี้เราตีสามแปดไว้มันก็ตั้งแต่ฝันว่าผู้หญิงกินมัวสเปียลูกเอานะ
อืม
ก็สมปวดก็สามแปดเหมือนเดิมอย่างนี้นะจ้ะ
สามแปดเหมือนเดิมเนาะสมปวดอ๋อ
ก็ถ้าเลขสามตัวให้เป็นสามเก้าหกหรือว่าแปดหกเก้าอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
จ้ะ
ก็ห้อยลงมาถ้าห้อยลงมายาวนี้ก็เป็นเลขเดิมเหมือนเหมือนเหมือนเดิม
อืม
ก็แค่นี้
อันนี้คือความฝันเนาะ โอ้แล้วก็ความฝันก็แปลกๆเหมือนกันเนาะ
ฝันฝันแปลกเพราะว่าตอนที่ฝันเข้าไปในถ้ำอ่ะ คือเราตกแล้วทีนี้มันก็แบบว่าเราก็เหนื่อยๆเพลียๆนะครูแล้วทีนี้ก็ พออัญเชิญหลวงปู่มาวันที่ยี่สิบสาม ก็คืนนั้นก็ฝันว่ามีผู้หญิงเข้ามาชวนเรามาไหว้มากราบปู่อย่างนี้นะเหมือนเขาพาเราออกมาน่ะ พอหลังจากนั้นมันก็เริ่มแบบเริ่มมีแรงรู้สึกดีขึ้นไม่เหนื่อยอะไรอย่างนี้นะ
ไม่เหนื่อยเหมือนแต่ก่อน
ใช่ไม่เหนื่อยเหมือนตอนที่ว่า ที่ฝันว่าได้ตกเข้าไปในถ้ำอ่ะ
ตอนนั้นเหนื่อยอืม
ตอนนั้นเหนื่อยที่บอกเนียงบอกครูว่ามันเพลียๆนะที่ว่ากรีดยางแล้วก็นอนกรีดยางแล้วก็นอนอันนั้นไม่ค่อยมีแรง
ตั้งแต่มีหลวงปู่มาอยู่ที่นี่เป็นไงบ้างครับเนี่ย
ก็นั่นแหละก็ถึงบอกว่าฝันฝันเห็นปู่ฝันเห็นตลอดเลยเมื่อวานก็ฝัน คือฝันว่าได้อยู่กับหลวงปู่อ่ะแต่ว่าคือในความฝันเราจำอะไรไม่ได้นะครูนั่นแหละมันก็เลยเลข
อ๋อ
เลขทีนี้เราก็เลยคิดว่าเลขที่เราให้ไปแล้วมันน่าจะถูกหรือว่าเป็นเลขเดิมหรือเปล่าที่เราให้ไปแล้วอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
จ้ะ ก็ นั่นแหละท่านก็มาย้ำเมื่อคืนก็มาเลยบอกว่าปูก็จะมา เอาหวยแล้วนะให้
อืม
มาย้ำให้หน่อยว่ามันจะมาตัวไหนก็นั่นแหละ ฝันว่าได้ใส่ผ้าถุงติสมปดนะ ก็มาแบบนี้เพราะสามแปดอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเลขสามแปดเราตีไว้แล้วเพราะว่า ผู้หญิงเขาพาเรามามากราบมสมเปียลูกนะ
อื
จ้ะ
ม
สองสามนี่ก็เป็นวันอัญเชิญ
สองสามใช่ไหมวันนั้นเชิญหลวงปู่มานี่อืม
ใช่แล้วทีนี้เราก็มากราบกันสองคนเขามาสี่คนก็จริงแต่ว่ามามานั่งกราบอะสองคน
ครับ
อย่างนี้จ้ะ
อ๋อ
ก็เลยตีไว้สองสามสมเปียนะเลยเอาสองสาม
สองสาม
ก็ถ้าเลขสามตัวก็สองสามแปด หรือว่าสองสามเจ็ดตรงนี้มันอยู่ ตรงที่รถช่างเขานั่ง
อื
นั่งตรงรถช่าง
ม
ก็สองสามเก้าก็ได้สองสามเจ็ดสองสามแปดสองสามเก้าถ้าเลขสามตัวชอบสอง
ครับ ชอบสองวันนี้วิ่ง
เพราะว่าปู่ก็มาสององค์บาทก็สองอันแล้วทีนี้ก็ กีพามากราบพอตกในไปในถ้ำก็สองคนอีก
สองอีก
จ้ะ
อืม
ก็เลยชอบสองว่ามีสองหรือเปล่า เลขต่ำ
ครับและสมาธิได้นั่งมั้งมั้งวันนี้
ๆนั่ง
มีมีเลขอะไรไหมนั่งสมาธิ
เห็น นั่งวันวันที่อัญเชิญหลวงปู่มาก็เห็นรูปไก่ เห็นปู่ในท่านั่ง เห็นปู่แล้วก็เห็นงูเขาออกมาจากตรงที่เราทับ คือเห็นเยอะ
โอ้
เห็นเยอะ
เห็นมาคล้ายพญานาคด้วย
เป็นงูเขาเขาออกมาไงเพราะว่าเรา ไปทับ แบบกอบอิฐก่อปูนทับเขานะ
ทับของเขาอ๋อ
ก็ตัวเองก็รู้แหละตัวเองก็เลยบอกปู่ว่า ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ทีนี้นั่งก็ เห็นคนเขาออกมาหนึ่งคนแล้วก็มีงู เห็นคนนอนอยู่ข้างล่างเห็นเยอะค่ะ
เห็นเยอะอยู่
เห็นเยอะ
อืมต้องขอขมาเขาเนาะ
ก็ตัวเองก็มามานั่งบอกว่า ถ้าเราได้ทำอะไรล่วงเกินแบบทับเหมือนเราทับเขาเพราะว่า มีหินมีอะไรกลบอยู่ในนั้นด้วยนะ
อืม
จ้ะก็คิดว่า ทำตรงนี้ก็ทำให้ปู่อยู่ก็ขอบุญบารมีปู่มาช่วยให้เขาได้หลุดพ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้เห็น เห็นคนแล้วก็เห็นงู เห็นปู่ด้วยนั่งอยู่
ปูก็เห็น
เห็น
อืม
ก็นั่งใกล้ปู่หลายวันตั้งแต่เอาปู่มาก็นั่ง ก็มีเมื่อคืนละค่ะไม่ได้นั่ง บางทีเรากรีดยางแล้วก็เพลียๆอย่างนี้เราก็ไม่นั่ง เพราะว่าเมื่อคืนน่ะจะรีบลุกก็เลยไม่นั่ง
อ๋อแต่ปูเห็นเห็นบ่อยไหมเวลานั่งสมาธิ
เห็นเห็นเมื่อคืนเห็นเห็นสองวันแล้ว
ท่านนั่งยังไง
ก็ คือไม่ได้มาเป็นรูปท่านสดเป็นรูปรูปปั้นเป็นรูปปั้นเห็นเป็นรูปปั้น
อ๋อ โอ้ ครับ
แล้วก็ ปู่ก็มา น่าจะมาเป่าที่คอให้ด้วยแหละ เพราะว่าที่คอตัวเองน่ะไม่รู้มันไปโดนโดนหนอนหรือโดนอะไรมันเป็นเป็นลมพิษเต้มันแสบไปหมดแล้วมานั่ง ก็ เห็นปู่อะเป่าให้ เป่าไปที่คอให้
โอ้
หาย
หายเลย
หาย
อืม
รอยคันไงตรงนี้มันคันเพราะว่ามันโดนอะไรไม่รู้ก็มานั่งอยู่ข้างหลังปู่อย่างนี้แหละเขาก็เหมือนเขาเป่าให้
อืมอายุพี่นางเท่าไหร่ตอนนี้
สี่มันพศยี่สิบเอ็ดอะ สี่สี่ไหม
หนึ่งยิบยิบสี่สี่
สี่สี่
น่าจะสี่สิบสี่เนาะ
สี่สามสี่สี่สี่ห้าแหละประมาณ
อ๋อ
ประมาณนั้น
ครับ
อายุพศยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
สี่สี่
น่าจะประมาณนั้นนะแต่จำไม่ผิด
สี่สี่
สี่สี่สี่หรือสี่ห้า
สี่สี่สี่ห้า
อืมแต่เลขจะเบิ้ลบ้องวันนี้ไม่น่าจะเบิ้ลเนาะ
ถ้า
ไม่เบิ้ลนานแล้ว
ใช่เลย ไม่รู้เหมือนกันนะครู
อ่ะพี่นางชอบตัวไหนจับให้หน่อยชอบจริงๆอ่ะถ้าถ้าจะชอบอ่ะสรุปแล้วนะครับตัวเลขคุณผู้ชมเนาะ สำหรับพี่นางนะครับโค้งสุดท้ายพี่นางงวดนี้เนาะ
ชอบ
อ่ะ
ชอบสามสามแปดสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
ชอบ
หลักสามหมดเลย
แล้วก็ถ้าเป็นสองก็เป็นสองสามสองเก้าอย่างนี้นะ แล้วก็สองศูนย์
สองศูนย์อ่ะพี่นางโชว์หน่อยครับเลขชอบสรุปเลขพี่นางชอบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมเนาะครับนี่พี่นางชอบ
จ้ะ ชอบเลข ต่ำๆนะงวดนี้ไม่ค่อยสูง
อ๋อเชื่อมตามต่ำอืมแต่ถ้ายัง
ถ้าเลขสูงๆก็จะเป็นตัวนี้
เก้าไปเลยใช่ไหมสี่แปด
เก้าใช่
สี่แปดเจ็ดแล้วก็เก้าเก้าแปดหนึ่งห้า
ถ้าเลขสูงก็ชอบเก้าหก เพราะทำตะขอหลุด
อ๋อ ชอบเก้าหก
จ้ะ
พี่นางมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับอ่ะสุดท้ายแล้ว อวยพรใน เอฟซี
ก็
หน่อยครับ
ขอบคุณมากๆเหมือนเดิมขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเฮงเฮงรวยๆค่ะให้ถูกรางวัลใหญ่ๆเลขที่ให้ไปก็ขอให้ถูกขอให้ตรง เข้าล่างเข้าบนเหมือนเดิม
อืม
จ้ะ
จ้ะอ่าสาธุสาธุ